รู้ค่าเลือดของโรคประจำตัวของเราค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีโรคประจำตัวแต่การที่เราไตเสื่อมนั้นเกิดจากการที่เราทานอาหารรสจัดหรือว่าทานยาแก้ปวดอะไรมากๆนะคะ เราก็ต้องไปปรับลดตรงนั้นลงเพื่อที่จะทำให้ไตของเราเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานเป็นความดัน ซึ่งอันนี้เป็นโรคยอดฮิตที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ไตของเราเสื่อมได้ในที่สุดนะคะ อย่างเบาหวานเนี่ยก็มาเป็นเพราะว่าเลือดข้นเลือดหนืดเลือดก็เลยไหลเวียนไปเลี้ยงไตได้ไม่ดีไตก็เลยเริ่มเสื่อมเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดความดันความดันมันสูงต่อเนื่องนะคะ มันก็ทำให้ไตเนี่ยค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องควบคุมโรคประจำตัวของเรานะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะคะ ใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะคะ เราก็จะต้องไปดูแลควบคุมอาหาร ควบคุมเบาหวานของเราให้เป็นปกตินะคะ ไม่ใช่ว่า เราจะไปพบคุณหมอแล้ว เราจะอดอาหาร เราจะลดอาหาร คุมอาหารดีมากเลยตามที่หมอแนะนำนะคะ เพื่อที่เวลาไปเจาะเลือดพรุ่งนี้แล้ว ค่าเลือดเราจะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกตินะคะ อย่างเช่นแบบระดับน้ำตาลที่เราอดอาหาร เพราะว่าก่อนไปตรวจเราต้องอดอาหารใช่ไหมคะ เราก็ก่อนหน้านั้นสักอาทิตย์หนึ่งโอเค คุมอาหารดีมากเลย แล้วก็อดอาหารพรุ่งนี้ไปตรวจอ่าน้ำตาลที่เจาะได้นะคะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ น้ำตาลต่ำมากเลย แต่สังเกตไหมคะว่าทำไมยังได้ทานยาเยอะเหมือนเดิม หรือเคสที่ฉีดอินซูลินก็ยังฉีดเยอะเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ค่าเลือดน้ำตาลตรงนี้นะคะ คุณหมอเขาไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าเขาจะจ่ายยาจากการที่เราเจาะ เจาะน้ำตาลจากปลายนิ้วของเรานะคะ ซึ่งอันนี้คือเป็นแค่ การวัดระดับน้ำตาลหลังจากที่เราอดอาหาร อันเนี้ย เราหลอกหมอได้ แต่ค่าที่คุณหมอจะจ่ายยาให้เราและเราบอกหลอกหมอไม่ได้นะคะ เราหลอกคุณหมอไม่ได้นั่นก็คือค่า เอช บี เอ วัน ซี นะคะ นั่นคือตัวนี้หรือค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสม ซึ่งอันนี้เป็นค่าน้ำตาลสะสม สาม เดือนก่อนที่เราจะมาหาคุณหมอนะคะ ถ้าเกิดว่าปกติก็คือน้อยกว่า ห้าจุดเจ็ด แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วง ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่ นะคะ มันก็เริ่มสูงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เจาะแล้วนะคะ มากกว่า หกจุดห้า อันเนี้ยเราก็ยังได้ทานยาเหมือนเดิม หรือว่าบางทีได้เพิ่มยาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาจะพิจารณาที่ค่า เอช บี เอ วัน ซี นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจแล้วเราถามคุณหมอด้วยนะคะ ว่ารอบนี้ค่าน้ำตาลสะสมหรือค่า เอช บี เอ วัน ซี ของเรานะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ หลักหลักของน้ำตาลตัวนี้คือจะอยู่แค่เป็นจุดทศนิยมนะคะ ห้า หก เจ็ด อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นหลักร้อยนะคะ ซึ่งเป็นหลักร้อยเนี่ยคือ มันเป็นการวัดระดับน้ำตาลที่หลังจากที่เราอดอาหารนะคะ แต่ตัวที่คุณหมอจ่ายยามากหรือน้อยคือ เอช บี เอ วัน ซี ตัวนี้นะคะ เราต้องทราบด้วยนะคะ เราจะได้ปรับอาหารของเราทำให้ค่าน้ำตาลสะสมของเรามาอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติค่ะ และ ค่าถัดไปนะคะ นั่นก็คือค่าความดันโลหิตสูงค่ะ ค่าความดันโลหิตสูงถ้าจะให้ดีนะคะ นั่นก็คือจะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงแปดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะคะ ไม่ควรที่จะมากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ความดันสูงมากกว่านี้นะคะ นั่นก็คือสูงมากกว่า เก้าสิบทับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ อันนี้ถือว่าความดันสูงมากแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าสูงมากเนี่ยเราก็จะต้องรีบดูแล รีบคุมอาหาร รีบไปพบหมอนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันสูงมากจนแบบไปอยู่ในระยะนี้แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้คือสูงกว่าปกติก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปจนถึงแบบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ อันนี้ค่ะ ตัวเนี้ย เราจะต้องรีบไปพบคุณหมอแล้วนะคะ ว่าเราจะดูแลยังไง เราจะต้องปรับอาหารอย่างไร แล้วเราก็จะต้อง ทานยาอะไรเพิ่มไหมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความดันของเรานั้นมันเป็นปกติค่ะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ ไตเราก็จะเริ่มเสื่อมไปลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราความดันตอนแรกเนี่ยไตมันจะยังไม่เสื่อมนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลาในนิดนึงในการที่จะทำให้ไตเสื่อม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเราความดันสูงเราต้องรีบดูแลโดยด่วนเลยนะคะ ลองดูนะคะว่าท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรือโรคเก๊าท์นะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมได้เช่นกันนะคะ และท่านใดที่ชอบนะคะ ชอบแบบ ปวดตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อมาทานเองต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ หรือพวกยาชุดอะไรแบบนี้นะคะ ต้องไปตรวจดูค่าไตเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้ไตของเราทำงานหนัก ไตเราเสื่อมเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าลดการทานได้ก็จะดีมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าแบบยังต้องทานก็ไปตรวจดูค่าไตเป็นระยะระยะนะคะ เราจะได้ดูแลรักษากันได้แต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ต้องรอให้ไตเสื่อมแล้วค่อยดูแลนะคะ ถัดไปนะคะ นิ่มก็สรุปมาให้เลยนะคะ สรุปเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะคะ สามารถที่จะแคปจอตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ ไปดูย้อนหลังได้นะ หรือกดแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองได้ หรือว่าส่งลิงก์ไปทางไลน์ก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะย้อนกลับมาดูได้นะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ อ้อมสรุปให้ในส่วนแรกนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของค่าไตค่ะ ค่าไตที่เราควรที่จะทราบนะคะ นั่นก็คือตรงนี้เลย ซี อาร์ ก็คือคุมอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง นะคะ ถ้าคุณผู้หญิงก็คือไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ และ จี เอฟ อาร์ นะคะ จี เอฟ อาร์ คือตัวนี้เป็นตัวที่คำนวณมาจากค่า ซี อาร์ และก็เพศแล้วก็อายุนะคะ ถ้าเกิดว่า ซี อาร์ เราต่ำ จี เอฟ อาร์ เราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ และถัดไปนั่นก็คือตัว บี ยู เอ็น นะคะ บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น ก็คือบอกปริมาณนะคะ การทานว่าเราทานมากไปไหม น้อยไปไหม อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าจะให้ดีก็คือคุมอยู่ในช่วงไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมากกว่านี้นะคะ อย่างเคสเมื่อสักครู่ก็คือมากกว่า ยี่สิบ ก็คือขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย แล้ว นั่นก็แสดงว่าทานโปรตีนเยอะเกินไปนะคะ โปรตีนที่ได้นะคะ ถ้าเราทานอาหารอยู่นะคะ เราทานอาหารได้ปกติ คนไข้สามารถกลืนอาหารได้ เคี้ยวอาหารได้นะคะ แนะนำให้ทาน โดยเฉพาะไตระยะสี่ระยะห้านะคะ แนะนำให้ทานไข่ขาวเป็นหลักค่ะ ไข่ขาวอันดับหนึ่งนะคะ รองลงมาก็คือเนื้อไก่เนื้อปลาค่ะ ถ้าเกิดใครที่ทานอาหารได้ ทานเนื้อไก่เนื้อปลาได้ และไปทานนมหรือว่าพวกเวย์โปรตีนเสริมอะไรเหล่านี้นะคะ แนะนำให้งดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะได้รับโปรตีนที่มากเกิน ค่า บี ยู เอ็น คุณก็จะสูง และไตคุณก็ทำงานหนัก อาการข้างเคียงต่างๆของคุณนะคะ ก็จะเยอะมากเลย พวกนี้งดเลยนะคะ การทานอาหารสำหรับโรคไตโดยเฉพาะระยะสี่ระยะห้านะคะ ที่บอกว่าทานได้แค่มื้อละ สองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะ รวมแล้วทั้งวันก็คืออยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ อันนี้คือสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับเขาแล้วนะคะ เขาจะไม่ได้ทานเยอะเหมือนคนปกตินะคะ อันนี้คือสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับเขาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าทานแล้วไม่อิ่ม บอกคุณอ้อมทานแล้วตามที่คุณอ้อมแนะนำไปไม่อิ่ม ไม่อิ่มหิวนะคะ เนี่ยก็แนะนำเลยนะคะว่าให้ทานพวกวุ้นเส้น เส้นเซี่ยงไฮ้หรือว่าสาคูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแป้งปลอดโปรตีนที่ทานแล้วเราจะไม่ได้โปรตีนก็คือ บี ยู เอ็น เราจะไม่สูง เราจะได้แต่พลังงานอย่างเดียวนะคะ ก็ทานพวกนี้เพิ่มเข้าไปได้ ทำอาหารแล้วใส่วุ้นเส้นเข้าไปได้เลยนะคะ นำไปผัดผัดหรือว่าจะลวกแล้วก็มาทานเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้คือช่วยเพิ่มพลังงาน และเราก็จะไม่ได้โปรตีนด้วยนะคะ ถัดไปค่ะตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือพวกกลุ่มแร่ธาตุนะคะ กลุ่มแร่ธาตุที่ต้องบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ที่จะต้องมีก็คือโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และก็โซเดียมนะคะ โพแทสเซียมถ้าเกิดว่าดูแล้วในใบตรวจเลือดของเรา โพแทสเซียมสูง เราก็ต้องไปปรับลดการทานตรงนี้เลย ผักผลไม้ค่ะ ผักผลไม้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าค่าฟอสฟอรัสสูงนะคะ นั่นก็คือถั่วธัญพืช นม ไข่แดง แมลงตัวเล็กตัวน้อย หรือปลาเล็กปลาน้อยที่กินได้ทั้งกระดูกนะคะ หรือว่าพวกผลิตภัณฑ์จากนม ไอศครีมต่างๆ ขนมเค้กเบเกอรี่นะคะ หรือว่าพวกขนมไทยเราที่เป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองที่เขาใส่ถั่วอ่าใส่ไข่แดง ใส่ไข่แดงเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็ต้องไปลดเลยนะคะ ค่าฟอสฟอรัสเราจะได้เป็นปกติค่ะ และค่าที่สามนั่นก็คือโซเดียมนะคะ โซเดียมก็คือมาจากเครื่องปรุง อาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูปนะคะ เหล่านี้นะคะ ผงฟู ผงชูรสนะคะ ตัวนี้ทำให้โซเดียมสูง ถ้าเกิดว่าเราดูในใบตรวจเลือดของเราแล้วนะคะ ว่าค่าอะไรสูงเราจะได้ไปปรับลดถูกนะคะ และในส่วนที่สามนะคะ นั่นก็คือคุมค่าเลือดของต้นเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันสูง เก๊าท์นะคะ หรือโรคไทรอยด์นะคะ เพื่อที่เราจะได้ลดภาระแล้วก็ทำให้เลือดนั้นมันไหลเวียนไปเลี้ยงไตเราได้ดีนะคะ และเราก็จะเป็นการลดการทานยา ถ้าเกิดว่าเราคุมค่าเลือดเหล่านี้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณหมอเขาก็จะลดการจ่ายยาให้เราลงนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเพิ่มภาระให้ไตของเราต้องทำงานหนักนะคะ และนี่นะคะก็สรุปมาให้เป็นกราฟเลยนะคะสำหรับ สาม ข้อ ที่ผู้ป่วยโรคไตควรรู้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนดูแลผู้ป่วยโรคไตก็ตามนะคะ ทราบสิ่งนี้ไว้นะคะ เราจะได้นำไปปฏิบัติได้ถูก เราจะได้ไปดูแลคนไข้ให้เหมาะกับระยะไตของเขานะคะ หรือว่าท่านใดที่ดูแล้วสงสัยยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะ บางทีเนี่ยดูครั้งแรกอาจจะยังงงนะคะ แชร์ไปค่ะ แชร์ออกไปแล้วก็มาดูย้อนหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากจะให้ดูแลเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็แอดมาที่ Line @gelhappylife ได้เลยนะคะ ก็ส่งใบตรวจเลือดหรือเขียนใบตรวจเลือดพิมพ์ใบตรวจเลือดมาก็ได้นะคะ แล้วก็บอกอาการของคนไข้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะได้แนะนำได้ถูกต้องนะคะ